สวัสดีค่ะ พบกับรายการพบโชค story เรื่องราวแมวเหมียวสำหรับวันนี้เราจะมารีวิว แมวเหมียวให้โชคนะคะ ก่อนที่จะถึงวันหวยออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเรามาดูกันว่าน้องพบโชคเขาใบ้หวยตัวไหนเนาะไปดูกันเลยค่ะ ลอตเตอรี่แม่น่ะฮะมันจะออกตัวนี้เหรอคะฮะอย่าให้มันขาดนะเว้ย ออกจริงนี่ฮาเลยนะเนี่ยไหนตัวไหนขอดูหน่อยเร็วเร็วเร็วโชคครับ โชคครับหนูกอดเลยเหรอคะหนูกอดเลยเหรอคะโชคให้ตัวไหนเอ่ยวันนี้ ให้ตัวไหนวะทำไมมีตั้งหลายใบเนี่ยมีตั้งหลายใบแต่หนูเอาอันนั้นเหรอมูหนูเอาอันนั้นใช่ไหมไหนไหนมาให้เบิ่งหน่อย โชคแล้วลอตเตอรี่อะไรวะเอามาดูสิลอตเตอรี่อันนี้คืออันไหนวะว้ายตัวนี้สวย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 สำหรับพบโชค story เราเจอกันครั้งแรกนางก็ให้โชคเลยนะคะ ก็งวดที่แล้วก็ถูกสามแปดไปเนาะเดี๋ยวมาดูว่างวดนี้ น้องให้ตัวนี้จะถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าท่านไหนชอบก็ลองเสี่ยงดูนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะคะ พบโชค story ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย